สวัสดีครับ PK แนวคนบ้านนอกครับ วันนี้วันพฤหัสครับได้เวลาจวดอีกละว่าวจุฬาเฮามือไปแข่งตก บาทเดียวหัวสักหัวหักเลยครับซ่อมเอาง่ายๆครับ ตัดขาลงแปะเอาเลย เอาง่ายๆครับเพราะมันอยู่คันแม่นบ่อยู่ก็สิตัดหัวให้สั้นลงนะครับนี่เอาหัวประมาณนี้ได้คือกันครับ มันหักมันหักช่วงนี้นะครับ บาทเดียวเจอลมแห้งจังหวะนรกนะครับ หัวหักคอหล่อหลังจากซ่อมแล้วสิไปลองโยนเบิ่งนี่ครับมันสิจวดคือเก่าบ่ร้อยแปดสิบเซนว่าวจุฬาซิ่ง ตัวนี้ที่ว่าสายแข็งก็แข็งเลยครับ ลมแห้งก็จวดเป็นจวดเด้นี่แต่ว่าจะมีอาการเอียงข้างเล็กน้อยเบิ่งครับวิธีปรับเอียงผม ปกติผูกตรงกลางมันเอียงครับผูกใส่ปีกเลย ง่ายๆครับลำลีลำไรคันบ่ไหวอีหลีจังผูกเป็นเข้าสามเหลี่ยมครับ สีขาวอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างไปจวดกันเลยมื้อนี้ส่งส่งลมดีนะครับค่ำมาแลงมาลมเริ่มดีมื้อนี้ว่าสิจัดสองเลยพี่บีเข้าเอาไปดันอีกครับ ฟังเสียงสนูสนูคันใหญ่นะครับ จัดสองเลยผมสิปล่อยตัวใหญ่ก่อนครับเพราะว่าตัวใหญ่มันอยู่เทิงจึงสิปล่อยจุฬาจับก่อนก็ได้พวกกลางโลกเลยวะเอาจังมาไทยพวกกลางโลกให้มันยินเสียงสนุก
ว่าลมบ่แรง
โอ้
ไผ ไผยิง
ไปแล้วครับ เดี๋ยวจังสิปล่อยจุฬาครับบัดนี้กล่องคือมั่ววะผูกสัตว์เสือกเงาบัดเดียวเลย ว่าวแม่ลูกปกตินะครับ ผมจับถอดหาง ลางคนก็ถามว่าเฮ็ดจั่งใดขอสูตรแหน่มันผมก็เฮ็ดบ่บ่มีสูตรเด้ครับ ผมเฮ็ดโลดก็เฮ็ดว่าวใส่หางปกติหั่นละบ่จำเป็นว่าต้องเป็นสูตรถอดหางอิหยังครับ เพียงแต่ว่าเราปรับให้มันเป็นก็พอ โอ้ยคือสั่นแท้วะแฮ่งซูมเข้าไปแฮ่งสั่นครับ ว่าวแม่ลูกปกติแล้วเพียงแต่ว่าเราเข้าใจอาการเราแต่งเป็นมันก็ขึ้นนะครับ ผู้ใดปรับเอียงเป็น กับถ่วงหัวเป็นมันก็ขึ้นคือกันเบิดนั่นแหละเน้นปล่อยฟังเสียงสนูนะครับ ตัวใหญ่ครับ เอาไปเบิ่งว่าวจุฬาเฮาบัดทีนี้ปลูกสัตว์เลยครับซ้ำลมดีลมกำลังมาว่าซ่อมหัวแล้วมันสิขึ้นคือเก่าบ่ไปปัดสัตว์เลยโอ้ยเข่งสะดุหน่อยโพดเข่งสะดุหน่อยโพดนะครับจัดสองเลยจวดที่เราครับสมหัวเลยสมองยังไงซุปเอาเลยเลยครับบ่ได้มัดบ่ได้หยังร้อยแปดสิบเซนเลยตัวนี้ ไปสนามแข่งกัสู้เขาก็บ่ได้มันย่ำปล่อยเล่นนี่ขึ้นดีขนาดครับ ตื่นสนามนะครับ ว่าไปเจอนี่มีแต่เซียน ไปเจอของแท้เขา เปิดอาลาดเข้ามันสูงปวดบ่วะ จัดสองลำเลยมื้อนี้ สอดแจ้งคู่มือนะครับทางนี้ ตัวใหญ่พุ่น ตัวใหญ่ก็ใส่เสือกยาวไปเดียวเลย มื้อนี้ถือว่าลมดีวันพฤหัส ตัวใหญ่นี่สายแข็งนะครับ สนูคันใหญ่เนี่ยจะเสียงหนุ่มกว่า ม่วนกว่ากัน ตัวน้อยนี่สายเติด เอาลมปรับสนูอีกบ่วะ มันคือ เติดแนวนั้นวะ เสียงสนูนี่คือเป็นแนวนี้วะ เสียงบดบอด ผมใส่ไม้เป็ดเหลาเลยครับจังหวะมันยาน วันนี้จัดสองจัดสามเลย สีขาวนี่ขึ้นไปก็สะท้อนแดดคือกันนะครับยามเว็นจะงาม เวลาผ้ามันถูกแดดมันคือจั่งแบบแสงนีออนหั้นนะ ขาวขาว คือขี้ฝ้านะครับ แนมไปเห็นว่าวเสี่ยภูมิกำลังขึ้นครับ พู้นไกลไกลพู้นเห็นบ่ครับ พู้นดำดำส่ายแอวดอกแดกดอกแดกอยู่พู้น ไปได้มาทางใดบุคือส่ายคักแท้บุนี่ ว่าวจานเจ้อบ่ เลื้อยเป็นงูเลยครับตัวนั้น โอเคครับผม นี่ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับมื้อนี้วันพฤหัสมาแล่นว่าวอีกคือเก่าครับ คือเก่าคือเดิมเป็นประจำทุกมื้อว่าแต่มีลมเฮาบ่พลาดนะครับ หลังปีใหม่ แต่ว่าแนวสิเฮ็ดคือเก่าคือแล่นว่าวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ